สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
วันที่ 2 พฤศจิกายน 2567 พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธิน นำตัวนายเต้ยผู้ต้องหาในคดีทำร้ายร่างกายนายธรรมราช ทนายความชื่อดัง ส่งฟ้องศาลแขวงพระนครเหนือ ภายหลังได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว สำหรับนายพีผู้ต้องหาร่วมอีกหนึ่งรายได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด ทำให้พนักงานสอบสวนมีความเห็นที่จะส่งสำนวนให้พนักงานอัยการพิจารณาในช่วงปลายเดือนนี้ นายเต้ยให้การรับสารภาพว่าได้ก่อเหตุจริง โดยอ้างว่าเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบหลังพบเห็นข้อความที่นายธรรมราชโพสต์ใน Facebook เกี่ยวกับอิสลามขี่หมู แต่เมื่อพิจารณาแล้วพบว่าเนื้อหาไม่ตรงประเด็น จึงบันดาลโทสะและก่อเหตุขึ้น ทั้งนี้ยืนยันว่าไม่ได้มีการวางแผนล่วงหน้าและไม่มีผู้ว่าจ้าง พร้อมกล่าวขอโทษสื่อมวลชนและหน่วยงานราชการที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ดังกล่าว ซึ่งทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องมีคำสั่งห้ามการแถลงข่าวในพื้นที่ ด้านนายธรรมราชเดินทางมาศาลแขวงพระนครเหนือในฐานะโจทก์ร่วม เพื่อเปิดเผยสันนิษฐานว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ต้องมีผู้อยู่เบื้องหลัง เนื่องจากไม่เคยรู้จักกับผู้ต้องหามาก่อน และยืนยันว่าไม่ได้ดูหมิ่นศาสนาอิสลามตามที่ถูกกล่าวหา โดยผู้ต้องหาอาจเข้าใจเนื้อหาไม่ครบถ้วน นายธรรมราชยอมรับว่าได้สั่งซื้ออาวุธปืนจากสวัสดิการสภาทนายความแห่งประเทศไทยเพื่อป้องกันตัว และยืนยันจะไม่ยอมความ พร้อมเตรียมฟ้องคดีแพ่งเรียกค่าเสียหายหลายแสนบาท เนื่องจากได้รับบาดเจ็บบริเวณอวัยวะสำคัญ
ถึงขั้นนี้ไหม
มันก็มีเคยมือปืนมาขู่ก็มีเมื่อก่อนก็มี
อ่า
อาจจะถึงขั้นจะชกกัน ที่ศาลที่อะไรก็มี
แต่ครั้งนี้ถือว่า
แต่ครั้งนี้คือมันทีเผลอไง มันทีเผลอแล้วมันอยู่นะคือเขาต้องการที่จะให้เขาเรียกว่าดับแสง
อ่า เออ
ถูกไหมมันก็ต้องมีคนใช้ไง
อืม
ผมสันนิษฐานว่ามันก็ต้องมีคนใช้มา
อืม
อ่ะแล้วมันก็คงเดาไม่ยากหรอกสาวไม่ถึงไม่เป็นไร
อืม
หลักฐานถามว่าถ้าหลักฐานสาวไม่ถึงอ่ะผมรู้
อืม
เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกัน
มองยังไงกับที่หลายฝ่ายมองว่าตอนเนี้ยเฮ้ยมีคนจ้องที่จะตบปากทนาย เนี่ย
ก็แล้วแต่
อ่า
ก็แล้วแต่ก็ถ้าตกก็ติดคุกไงครับเนี่ย
อืม
ถูกดำเนินคดีอยู่เนี่ยคุ้มไหมล่ะครับ
อืม
คุ้มไหมกับที่ทำนะครับ
อืม
แล้วผมไม่ยอมด้วย
อืม
นะผมก็ไม่ยอมด้วยแล้วผมก็จะเช็คประวัติด้วย
อืม
อันนี้เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าทำไมรีบฟ้อง
อืม
ประวัติอาชญากรออกหรือยัง
อืม
ทำไมรีบฟ้อง
อืม
มันมีนะคือรีบฟ้องรีบรับสารภาพเพราะว่ากลัวว่ามันมีประวัติเดี๋ยวผมเช็คให้ไม่เป็นไร
อืม
ถ้ามีประวัติเนี่ยมันรอไม่ได้นะ
โอเค
มันแต่ว่าผมไม่ได้กล่าวหาเขานะมันจะมีลักษณะว่ารีบรับสารภาพ
อืม อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็เพื่อไม่ให้ประวัติอาชญากรถ้ามี
อืม
มันออกมาเนี่ยไม่เป็นไรเล่นเทคนิคนี้ผมก็เล่นเป็น
โอเค ได้ขอบคุณครับครับ
โอเคนี้แล้วกันเนาะ